สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องมะนาวกับมูมู่ วันนี้นะคะ เราจะมาทำละครสั้น เรื่องคนจนทำอะไรก็ลำบากไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ไม่มีเงินกินข้าวเลย เดี๋ยวต้องไปหากินข้าวที่บ้านคนอื่นอีกแล้ว ต้องไปหาบ้านคนอื่นกินข้าว เฮ้ยวันนี้ต้องไปโรงเรียนซะแล้ว ต้องไปเอากระเป๋าก่อน ไปไม่ทันแล้ว ต้องไปเรียนก่อน ครอบ ครอบครัวนี้รวยมาก ตอนสามารถให้ไปเรียนได้ไม่เหมือนคนนั้น เฮ้ย บ้านไหนมีเงินมากเนี่ยจะหา ไปซื้อข้าว ไม่มีคนแล้วอ่ะ ไปขอเงินเขาดีไหมอ่ะเงินเราก็มีศูนย์บาท ใช้แจ็ตแพ็คที่มีราคาศูนย์บาทไปดีกว่าจะได้ไปเร็วๆนี่ไงบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ซะด้วย เอ๊ะมีหมาสวัสดีเจ้าหมา ฮะฉันเป็นเพื่อนของเจ้าของบ้านนี้นะฉันขอมากินข้าวหน่อยนะ ทำข้าวเสร็จแล้วไปกินดีกว่า หนึ่งนาทีผ่านไป กินข้าวอิ่มแล้ว ต้องไปอาบน้ำสัตว์แล้วเพราะว่าที่เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวคน เดี๋ยววันนี้ต้องไปสมัครงานมั้งแต่ว่าไม่มีเงินเลยเดี๋ยวต้องรออีกหนึ่งเดือนมั้ง หรือว่าหนึ่งปีนี่แหละ มีเสื้อให้ใส่ไหม อ๋อมีเยอะเลยนี่ ขอใส่ชุดนี้แล้วกันนะ ว้าวเอ๊ะมีที่เปลี่ยนสีด้วยมาเปลี่ยนดีกว่า สีนี้ดีกว่า สีนี้มันไม่สวย สีนี้นี่แหละไปเลย ขอไปขโมยรถหน่อยนะ ไม่มีรถเลย ตรงนี้มีฉันรู้แล้วนั่นน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์แน่ๆเดี๋ยวใช้รถยนต์ไปก่อน ไปดีกว่า เขาบอกว่าจะมีมันจะมีผีใน ท่อระบายน้ำไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวต้องไปหาเขาแล้วไม่เอาหรอกกลัว อ้าย